กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวคอหวยที่รักและเคารพทุกท่านครับหวยลาวพัฒนาเลขเด็ดหวยลาวจากฝั่งลาวประจำวันศุกร์ที่2กันยายนก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เรามาดูแนวทางหวยลาวเน้นๆกันนะครับเลข4ตัว8 4 6 8 4 6 8 8 8 9 6 5 8 6 3 8 เน้นๆเลข2ตัววิ่งและลูด6และ8นะครับ65 68 69 82 83 88 89ครับขอให้ทุกท่านนั้นโชคดีนะครับ
ปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทะคุโนจะเน สังโฆปฏิทิโตไมหังปุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุโธสารีปุโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคลาโนจะวามเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสันเตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโร